ที่เอามาชำระหนี้ในจังหวะนั้น แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าในปีนี้เนี่ยเราก็มีการลดราคาลงถึง 2 ครั้งในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ย1ครั้ง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตามโครงการ Quick Big Win ของท่านรัฐมนตรี
นั่นคือดีเซล
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นการบริหารจัดการราคาพลังงานโดยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
ฐานะล่าสุดเป็นยังไงคะที่เคยติดลบถึง 130,000 ล้าน
ฐานะล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองทุนเราติดลบเหลือเพียงแค่ 12,895 ล้านนะครับโดยตอนนี้เราแบ่งเป็นของบัญชีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเราบวกอยู่ที่ 28,125 ล้าน แล้วก็ของ LPG ติดลบอยู่ที่ 41,020 ล้าน
หลักๆวันนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยบัญชีที่เป็นบัญชีน้ำมันดูไม่น่าห่วงและเป็นบวกแล้ว
ครับ
แต่บัญชีที่ติดลบก็คือบัญชีก๊าซหุงต้ม
ครับ
มีคำถามต่อมาว่าเอ้า ในเมื่อกองทุนน้ำมันเป็นบวกแล้วอะยังจำเป็นต้องมีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไหม
กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือเครื่องมือหนึ่งที่เอาไว้เวลาราคาน้ำมันในตลาดโลกแพงเราเข้าไปช่วย
คือท่านผู้ชมคะในน้ำมันแต่ละลิตรแต่ละลิตรที่เราเติมกันเนี่ยก็จะมีโครงสร้างในนั้นเนี่ยก็จะมีตัวเนื้อน้ำมันจริงๆมีภาษีสรรพสามิตภาษีมูลค่าเพิ่มมีภาษีท้องถิ่นแล้วก็รวมถึงมีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย
ถูกต้องครับ
ในวันหนึ่งที่ต้องการจะให้ราคาในประเทศไม่สูงมากเกินไปตามตลาดโลกกองทุนน้ำมันก็จะติดลบลงมาเพื่อช่วยชดเชยให้
ถูกต้องครับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องมือหนึ่งที่คอยช่วยไม่ให้ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศเนี่ยเกิดความผันผวนสูงขึ้นจนมากจนเกินไปนะครับ เรายังมีเครื่องมืออื่นๆนะที่จะสามารถช่วยได้เช่นภาษีสัมปทานมิตเขาสามารถลดลงมาได้ก็ทำให้ราคาขายปลีกลดลงมาได้เช่นกัน
แต่กระทรวงการคลังก็ไม่อยากลดภาษี
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเครื่องมือที่สำคัญที่สุดณวันนี้ยังคงเป็นกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
คือทำได้เร็วเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนั่นเอง
ครับ
แสดงว่ามันจำเป็นอยู่
ณวันนี้ยังจำเป็นครับเพราะยังไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถใช้ได้รวดเร็วและทันใจเท่ากับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมองทิศทางราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันปีหน้าอย่างไร
ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในปี 2569 ราคาจะไม่สูงมากกว่าปี 68 นี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าปัจจัยอื่นๆยังมีเช่นสงครามที่ยังไม่ยุติรัสเซียยูเครนการคว่ำบาตรรัสเซียหรือแม้แต่ความไม่สงบในตะวันออกกลางยังมีให้เห็นนะครับดังนั้นสิ่งผันผวนต่างๆในเรื่องของราคายังมีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ต่างๆจัดทำ scenario เอาไว้ กรณีที่เป็นเคส ราคาเท่านี้เราจะเก็บเงินไว้เท่านี้เท่านี้ให้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นผู้พิจารณา
ผอ.ยืนยันว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงณวันนี้ยังมีความจำเป็นนะคะเพื่อที่จะบริหารจัดการไม่ให้ราคาพลังงานในประเทศนั้น ผันผวนมากเกินไปเพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนของประชาชน
ถูกต้องเลยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลยครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ได้รู้จักกับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงว่าเขามีไว้ทำอะไรแล้วมันยังจำเป็นอยู่หรือเปล่านะคะจากผอ.พรชัยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน พาท่านผู้ชมมาดูการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนกันค่ะบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนเขาผนึกกับหน่วยงานท้องถิ่นสานต่อโครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนำพนักงานกว่า 50 คนร่วมสนับสนุนคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพื่อให้ทุกคนในชุมชนอยู่ดีมีสุขเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนณโรงเรียนวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เป็นกิจกรรม PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งเราเป็นกิจกรรมที่เราทำมาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของชาวไทยของเราให้อยู่ดีมีสุข
ด้านไหนบ้างคะ
ก็ในแง่ของทางด้านของการพัฒนาของการด้านการศึกษาความเป็นอยู่ของชุมชน แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราพยายามที่จะเข้ามาสนับสนุนเกษตรกร ชาวบ้านที่ทางกลุ่มบริษัท PT เข้ามาทำธุรกิจอยู่ในตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เราก็จะมีทั้งด้านการศึกษา เราก็จะมีการแจกทุนการศึกษา แจกอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับในเรื่องของกีฬาอะไรต่างๆเพื่อส่งเสริมสุขภาพชีวิตของคนในชุมชนของเราเองมีสุขภาพที่ดีในขณะเดียวกันทางด้านของผู้สูงอายุในเรื่องของสาธารณสุขเราก็พยายามที่จะเข้ามาดูแลทางด้านของผู้สูงอายุในโครงการชุมชนตาสว่างตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นให้กับผู้สูงอายุ
วันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าคึกคักมากทีเดียวค่ะพี่ๆที่มากันนี่ก็คือมารอตัดแว่นนะคะตรวจสายตาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรวจวัดสายตาด้วยครับ
ทำอะไรบ้างขั้นตอนของคนที่มาตัดแว่น
หนึ่งก็คือเลือกกรอบแว่นก่อนเราจะมีกรอบแว่นให้ทางด้านของผู้สูงอายุได้เลือกตามที่ความชอบ
เลือกให้ชอบใจ
แล้วก็เข้าตรวจวัดสุขภาพสายตานะครับว่าสายตาของแต่ละท่านมีสุขภาพตาเป็นอย่างไรบางท่านก็จะมีต้อกระจกเราก็จะมีหมอตาเข้ามาตรวจวัด
ตัดให้เป็นรายบุคคลเลยแต่ละคนปัญหายาวเท่าไรก็จะได้เลนตามสายตาของตัวเอง
เป็นรายบุคคลใช่ครับ ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยครับใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมา3 ปีนี้ทำไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้เราก็ตรวจวัดไปมากกว่า 6,000 คนแล้วนะฮะแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ชอบไหมคะตัดแว่นชอบไหมคะ ชอบใจเนาะมันก็ได้เข้ากับสายตาเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้นอกจากเรื่องของชุมชนตาสว่างที่ตัดแว่นแบบนี้แล้ววัดสายตาแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีกิจกรรมให้ทุนการศึกษาน้องๆเพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของเด็กและขณะเดียวกันอุปกรณ์การกีฬาเพื่อส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีการปลูกป่า
สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี
นะครับปล่อยปลาสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างอาหารกลางวันให้กับชุมชนนะฮะและน้องๆในโรงเรียนวนเวียนไปทั่วประเทศไตรมาสละครั้ง
วิธีเลือกว่าจะเข้าไปทำในจังหวัดไหนชุมชนไหนเนี่ยเลือกยังไงคะ
เราก็จะเลือกภายใต้พื้นที่ที่เรามีสาขาของเราหรือคลังน้ำมันของเราปัจจุบัน PT เองเรามีสาขาครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับอย่างนครสวรรค์เราก็มีทั้งคลังน้ำมันแล้วก็มีทั้งแฟรนไชส์ของเราเองที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะทางบริษัท PTG นะครับที่ได้นำโครงการจิตอาสานี้นะครับมาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนของตำบลหนองกรดการที่ทางค่ายอาสาได้มาจัดกิจกรรมเพื่อ วัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นให้กับผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
รู้สึกดีครับที่ว่า PT ได้เล็งเห็นคุณประโยชน์ของเยาวชนโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาได้มอบทุนการศึกษามาณวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่ามาช่วยพื้นที่ ในการดูแลด้านการศึกษาสนับสนุน และก็หลาย ๆ ด้านที่ร่วมสนับสนุนในพื้นที่ด้วยครับ
ผู้บริหาร PTG บอกว่าที่ผ่านมาบริษัทได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนในหลากหลายด้านตลอดจนส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคมเพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุขค่ะ
พีทีค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน
ค่ะท่านผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะพบกันได้ทางททบ5นะคะจันทร์อังคารพุธ 10:05 น.กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์วันนี้สวัสดีค่ะ